คลิปนี้รวบรวมเมนูจากกล้วยนางพญาสุกที่ทำบ่อยและอร่อยมาให้ชมกันค่ะ ต่อจากคลิปก่อนซึ่งได้นำเสนอเกี่ยวกับต้นกล้วยนางพญาและผลแก่จนกระทั่งสุกบนต้น ตัดกล้วยมาแล้วเมื่อกล้วยสุกนอกจากกินสดๆแล้ว เราก็เอามาทำเมนูหลายอย่าง เช่น กล้วยนางพญาต้มค่ะ กล้วยนางพญาทอด สีสวยมากค่ะ ขนมกล้วยนางพญาค่ะ และเมนูที่อร่อยที่สุดคือข้าวต้มมัดกล้วยนางพญาค่ะ นอกจากนี้ยังทำขนมเค้กกล้วยนางพญาแบบง่ายๆเพิ่มอีกเมนูด้วยค่ะ มาดูแต่ละเมนูค่ะ บางเมนูมีวิธีทำให้ด้วยค่ะ เมนูแรกที่ทำคือกล้วยนางพญาต้มค่ะ ใช้กล้วยพอห่ามๆหรือกล้วยที่สุกก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ทั้งสองแบบต้มพร้อมกันก็ได้ค่ะ กล้วยห่ามๆพอสุกเนื้อจะแน่นหนึบ แต่ถ้าเป็นกล้วยสุก ต้มแล้วเนื้อจะนิ่มและหวานกว่าค่ะ ต้มสุกแล้ว สีเหลืองสวยมากค่ะ เวลากินเราจะกินกับมะพร้าวขูดคลุกเกลือเล็กน้อย แล้วโรยด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อร่อยมากค่ะ เมนูที่สองคือกล้วยนางพญาทอดค่ะ ใช้กล้วยห่ามๆหรือกล้วยสุกก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ กล้วยยิ่งสุกมากเท่าไหร่ ความหวานก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นค่ะ นี่คือกล้วยนางพญาสุก ตัดเป็นชิ้นๆ เตรียมไว้สำหรับทอดค่ะ วิธีผสมแป้ง ใช้แป้งข้าวเจ้า ผสมกับน้ำเปล่าและน้ำปูนใส คนให้เข้ากัน
น้ำตาลทราย
ใส่เกลือและน้ำตาลทรายเล็กน้อย คนผสมให้ละลายค่ะ
คนให้ละลายค่ะ
จากนั้นใส่มะพร้าวขูดลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จค่ะ เสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนำกล้วยที่ตัดเป็นชิ้นไว้แล้วลงไปชุบแป้ง แล้วนำลงทอดในน้ำมันร้อนค่ะ ที่ทอดนี่คือกล้วยสุกงอมค่ะ พลิกกลับด้านเพื่อให้สุกทั้งสองด้านค่ะ สุกแล้วตักใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นก็เทใส่ถาดค่ะ รองด้วยกระดาษซับน้ำมันค่ะ กล้วยนางพญาที่ใช้ทอดครั้งนี้ กล้วยสุกงอมแล้วค่ะ ทอดเสร็จแล้ว กล้วยสีสวยมากค่ะ และหวานมากด้วยค่ะ ส่วนกล้วยนางพญาทอดในถาดนี้ ใช้กล้วยสุกค่ะ ในการทอดเราใช้น้ำมันน้อย เลยต้องตัดท่อนให้สั้นลงค่ะ ทอดสุกแล้ว สีสวยมากเหมือนกันค่ะ แต่จะหวานน้อยกว่ากล้วยที่สุกงอมค่ะ กล้วยนางพญาทอด จะขายแพงกว่ากล้วยน้ำว้าทอดค่ะ เมื่อกล้วยนางพญาสุกงอม เราก็มาทำเมนูที่ 3 กันค่ะ คือขนมกล้วยนางพญาค่ะ โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดด้วยค่ะ ไม่ได้ลงวิธีทำให้ดูนะคะ ส่วนเมนูที่ 4 คือข้าวต้มมัดกล้วยนางพญาค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยมากค่ะ คนโบราณมักจะทำต้อนรับเจ้านายผู้ใหญ่ค่ะ เพราะรสชาติดี และได้ทั้งสีและกลิ่น บวกกับความอร่อยที่ลงตัวค่ะ วิธีทำข้าวต้มมัดกล้วยนางพญา เคยทำคลิปยาวลงไว้แล้วนะคะ ใครสนใจเข้าชมกันได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะนำวิธีทำบางขั้นตอนมาให้ชมนะคะ นี่คือวิธีห่อข้าวต้มมัดค่ะ ข้าวต้มมัดที่ห่อเสร็จแล้ว นำ2ห่อมามัดเข้าด้วยกันเป็นคู่ๆค่ะ จากนั้นนำไปนึ่งค่ะ นึ่งใช้เตาถ่านค่ะ นึ่งไปสักพักก็เปิดฝาดูค่ะ ใกล้สุกแล้วค่ะ ปิดฝานึ่งต่อค่ะ นึ่งสุกแล้วยกลง ตั้งทิ้งไว้ให้เย็น แกะเปลือกออก ตัดท่อนดูกล้วยนางพญา สีสวยน่าทานมากค่ะ กล้วยยิ่งสุกงอมมากเท่าไหร่ สีก็จะยิ่งสวย และหวานอร่อยมากๆค่ะ เมนูจากกล้วยนางพญาทั้ง4เมนูนี้ที่บ้านจะทำบ่อยมากค่ะ เพราะที่บ้านปลูกกล้วยนางพญาเองค่ะ นอกจาก4เมนูนี้แล้ว กล้วยนางพญาที่สุกงอมมากๆ เอามาทำขนมเค้กกล้วยนางพญาค่ะ เป็นเมนูที่5ค่ะ มาดูวิธีทำแบบง่ายๆกันค่ะ บดกล้วยให้ละเอียดโดยใช้ตะกร้อมือเตรียมไว้ค่ะ นำน้ำตาลทรายและเกลือ
น้ำตาลทราย
ใส่ลงในน้ำกะทิ
เกลือเล็กน้อย
คนผสมให้ละลายค่ะ
คนค่ะคนคนให้ละลาย
จากนั้นนำไปเทลงในกล้วยที่บดเตรียมไว้ค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ
คนผสมให้เข้ากันค่ะ
นำแป้งสาลีอเนกประสงค์มาร่อนค่ะ
ร่อนแป้ง สาลีอเนกประสงค์
เทแป้งที่ร่อนแล้วลงไปผสมค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ
มะนาว
ใส่น้ำมะนาวเล็กน้อยค่ะ
น้ำ คน
ใส่น้ำมันพืชค่ะ ใส่ผงฟูค่ะ ใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ คนผสมให้เข้ากัน ให้ส่วนผสมละลายค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาพักแป้งไว้ค่ะ ระหว่างนี้เราก็ไปก่อไฟ ตั้งน้ำไว้รอให้น้ำเดือดค่ะ เทแป้งใส่ถ้วยเตรียมไว้รอนึ่งค่ะ เมื่อน้ำเดือดดีแล้ว เราก็เอาถ้วยแป้ง นำลงไปวางในลังถึง ปิดฝา นึ่งประมาณ 15 นาทีค่ะ ในระหว่างที่นึ่งห้ามเปิดฝานะคะ นึ่งครบ 15 นาทีแล้ว เปิดฝาดู แป้งฟูสวยมากค่ะ ยกลงจากเตาค่ะ เมื่อขนมเย็นแล้ว น่าจะยุบไปนิดนึง แต่ว่ารสชาติอร่อยมากค่ะ เมนูจากกล้วยนางพญาสุก นอกจาก 5 เมนูที่นำมาเสนอแล้ว ยังมีเมนูอื่นที่ไม่ได้ลงในคลิปนี้ เช่น กล้วยตาก กล้วยบวชชี และกล้วยนึ่งเป็นต้นค่ะ นับว่ากล้วยนางพญาสุก นำมาทำขนมได้หลายเมนู ใครที่ชอบลองทำกันดูค่ะ อร่อยทุกเมนูค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ